นักสะสมทุกท่าน กลับมาพบมาเจอกันอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับพระสมเด็จ องค์นี้ วันนี้ผมมีนำให้ชมหลายองค์อยู่ครับผม เป็นรุ่นเดียวกัน ยังไม่เปิดเผยนะครับผมว่าเขาเรียกพระสมเด็จอะไร ผมจะให้ดูเนื้อหาก่อน นะ ให้ดูคราบงอก นะเดี๋ยวขออนุญาต ซูมนิดนึง นะ เห็นเม็ดเม็ดไหม นี่ การเปลี่ยนแปลงครับ เขาเรียกว่าอะไรนะการเปลี่ยนแปลงการงอก ของน้ำมันของเนื้อ นะเม็ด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 เห็นไหม เนี่ย ใช้เวลาระยะเวลา ไหมเห็นเม็ดเม็ดใสๆเลยนะบางเม็ด แต่เป็นเม็ดแข็งแล้วนะครับผม ครับงอกเม็ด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 ปูดขึ้นมา ต้องใช้ระยะเวลาครับผมอย่างเงี้ยจะเก๊ทำยังไง เห็นไหมปูดขึ้นมาจากเนื้อเห็นไหม และหลายองค์จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อขาวนะครับผมมีอยู่2เนื้อ วันนี้นำชม4องค์ อยู่2แบบ2เนื้อ ต่างกันนะครับผมแต่จะคล้ายๆ นี่เดี๋ยวให้ชมอีกเนื้อหนึ่ง นี่ครับผม นี่ เดี๋ยว โฟกัสตรงนี้นี่โอ้โหเดี๋ยว เข้านิดนึงครับไม่ค่อยชัด นี่เนื้อหนึ่ง ดูความเปลี่ยนแปลงให้ดูความเปลี่ยนแปลงก่อน ของลักษณะเนื้อ นะ จากธรรมชาติเลย กล้องอันนี้มันจะ ชัดเฉพาะตรงกลางนะครับผม ริมๆนี่แบบเบลอๆ เห็นไหมก็มีความเปลี่ยนแปลง ของเนื้อเหมือนกัน แต่องค์นี้จะเนื้อแห้ง องค์นู้นจะออกแบบ เนื้อมัน องค์นี้จะเนื้อแห้งกว่า ดูดิดูหน้าอกดิ นะมีการยุบ ตัว แผ่วเบามือเลยครับผม วางกล้องสองพระไว้ ดูดิ นะ อันนี้คือสัญลักษณ์ของพระแท้เลย แล้ววันนี้ผมมีของปลอมให้ชมด้วย นี่ผมให้ดูของปลอม มีของปลอมให้ชม3แบบ นี่ เห็นไหม ดูงามไหมล่ะ นี่ใครไม่เคยเห็นไม่เคยส่องนี่หลงไปเลยเนี่ย มีค่าเหมือนคับกุได้ไหม คล้ายนะ คล้ายแต่ไม่เหมือนนะธรรมชาติไม่เหมือนกัน วันนี้มีของเกมให้ชมของเลียนแบบ ดูองค์นี้องค์ นี่องค์นะ เนื้อเหมือนองค์แรกแหละ แต่ว่าคราบงอก จำน้อยกว่า เห็นไหมแต่มีเห็นไหม แต่องค์แรกจะชัดเห็นไหม คราบงอกอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ พวกน้ำมันน้ำมันที่แบบ การงอกตัว เห็นไหม องค์ก็มี นี่องค์หนึ่งองค์หนึ่ง ผมมีนำชมให้นำชม4องค์ องค์นี้เหมือนองค์ที่2เห็นไหมเนื้อเหมือนองค์ที่2แต่จะมีมันจะล่อนเห็นไหม ผิวด้านบนจะล่อนออก เกิดจากการเก็บนะครับผมได้มาผมก็ได้มาแบบนี้แหละ เฉลยเลย นี่ให้ชมด้านหลังเลย เดี๋ยวขออนุญาต แวบ นี่ ขออนุญาตเอา กล้องออกกันนี่ หลังตาแผ่นดินครับผมวันนี้ มีให้ชมของแท้และของปลอม ใครบอกไม่แท้นี่อย่างที่ท่านเห็น จะทำยังไงอย่างเงี้ย คาบงอกคาบเงือก ขออนุญาตเปิดแฟลชนะครับ สว่างจ้า นะ เนี่ย จะทำยังไงครับของปลอมให้มันงอกออกมา ซึ่งต้องใช้ระยะเวลา 70-80 ปีนะครับผม นี่พระยังไม่ถึง100 ปีนะองค์เนี้ยเริ่มงอกเริ่มเปลี่ยนแปลง นะ อยู่ที่การเก็บด้วยนะนี่ ตรงนี้เนื้อจะคล้ายๆกัน แตกต่างกันนิดนึงอ่ะ แต่โทนเดียวกันแหละ พิมพ์ก็พิมพ์เดียวกันมีหลายพิมพ์นะครับผม เวลาไปเลือกไปหาเนี่ย มีหลายพิมพ์อยู่ นี่ นะ เนื้อโซนเดียวกันองค์นี้แตก ผมทำแตกตอนแรกอยู่ในกรอบนะกรอบเก่าพลาสติกอ่ะ ผมลนไฟแล้วแบบ หนักมือไปหน่อยไงเป๊ะ เลยต่อกาวไว้ไม่เป็นไรผมเก็บไปดูเนื้อ นี่ดูดิ ข้างหลังลึกเห็นไหม ข้างหลังนี่ก็มีอยู่ 2-3 แบบนะ ผมเห็นคุณโอ๊ตโชว์อยู่มีเล็กกว่านี้นิดนึงตาโล่เนี่ยที่ประทับไปนี้เหมือนกันใช่ไหม แต่ต้องลึกต้องชัดนะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบของปลอมให้แต่ตอนนี้ชมของแท้ก่อน ดูสององค์นี้กันสองนี้ที่เป็นเนื้อเหมือนกัน เนื้อเหมือนกันนะโซนเดียวกันเห็นไหมชัดเป๊ะเลยนะ ครับ นะโซนเดียวกัน นะ ลึกๆชัดๆมันจะใหญ่นะกลางอ่ะอันนี้จะเล็กกว่านิดนึงนะ คนแบบนะ คล้ายๆนะ ดูให้ดี นะนิดนึงใหญ่กว่านิดนึง เอ๊ะเดี๋ยวตาฝาดใหญ่กว่านิดนึงเห็นไหม ไม่เหมือนนะ มีหลายแบบนะอันนี้จะแหลมสูงเนี่ยนะ อันนี้จะ เล็กนิดนึง มีหลายแบบนะ แล้วก็มีหลายพิมพ์ อันนี้ก็พิมพ์เดียวกัน น่าจะนะ ดูให้ดีก่อน คล้ายๆอ่ะ อันนี้จะโค้งกว่านะผมว่านะ แต่ไม่ไปใช้สาระครับดูเนื้อเป็นหลัก นี่ผมจะให้ดูของปลอม เทียบขนาดนี้ได้เลยนะเห็นไหม ขนาดพอได้เลย รูปลักษณ์นี่ก็ได้แล้วเนี่ยพอได้เลย แต่ตุ้มนี่จะกว้างเห็นไหม ตุ้มจะกว้าง ตุ้มจะกว้างกว่าเห็นไหมจะออกกว้างกว่า องค์นี้สึกนะ ใหญ่ตึบเลยแล้วที่ดูนี่ดูข้างหลังดีกว่า เบลอ นี่ชัดเป๊ะ เบลอตื้น นะ ขนาดไอ้น้ำหนักนี่ได้นะน้ำหนักดีตรงเนี้ย นี่สภาพถ้าสภาพดีก็คล้ายเหมือนกันนะตรงเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมส่อง ให้ดูเก ส่องให้ดู ขยายดูครับผม นี่ ก็ชัดเลย เดี๋ยวให้เข้ากล้องให้ดูอีกที ของเก๊ มีคราบเหมือนคราบโกะ อนุญาตปิดแฟลชหน่อย นะเนี่ย ที่คอเห็นไหม กลางจอนะขาวๆอ่ะ ถ้ามีแบบนี้นะคราบกาวตีเก๊ไปเลย ผมเห็นหลายองค์แล้ว ในพระสมเด็จอื่นๆก็ด้วยถ้าเป็นเงี้ย คราบกาว เนี่ยพยายามทำให้มันแบบว่า ฟองเต้าหู้อ่ะ เก๊ เป็นคราบกาวครับเนี่ยแคะก็ไม่ค่อยจะออกเลยนะแน่นตึบเลย เนี่ย เก๊ครับ แต่ทำโอเคนะฝีมือนะใครแบบไม่เคยมีนี่หลงเลยนะ ข้างหลังนี่ก็ แต่ว่าจะ ไม่ชัดเท่าไหร่นะขออนุญาต จะเบลอจะตื้น ข้างหน้านี่จะดีอยู่ เกือบได้เกือบได้แต่ยังนะยังห่างเป็นปูนคนละแบบ นี่ปูนคนละแบบ ปูนคนละแบบ อันนี้จะเป็นปูนแบบปูนขาวอ่ะ ส่องให้ดู เป็นปูนขาว นะ เป็นปูนขาว ญาติ เนี่ยนะ เป็นปูนแบบปูนขาวธรรมดา มวลสารไม่ค่อยเห็นนะ ปูนขาว ผมให้ดู ของแท้ อยู่ไหนวะ เป็นรอยกระเทาะหน่อย อยู่นี่โอเค อนุญาตครับผม นี่ นี่ตรงนี้ชัดกว่าครับผมนี่ เห็นไหม ชัดไหม ปูนแน่นเป็นก้อนๆเป็นแน่นๆเลย ปูนจะแน่นๆเห็นไหม ปูนไม่เหมือนกันนะปูนไม่เหมือนกันปูนทำผ้าเหมือนจะมีมวลสารด้วยมีเม็ดดำด้วยมวลสารไม่เยอะนะแต่มี แล้วแต่องค์นะ องค์นี้จะมวลสารจะดีหน่อย เห็นหน่อย ไหมมีมวลสารไหมเม็ดดำๆเม็ด เนื้อที่แบบเนื้องอกๆเงี้ยปูดๆมาจากในเนื้อนี่แท้นะ แต่ถ้ามีอะไรมาโปะๆในเก๊นะ แยกให้ดี เนี่ยดูดิ นะปูนเป็นก้อนๆปูนเปลือกหอยอะ แยกให้ดีครับแยกให้ดี อันนี้ปูนขาวดูขอบดิ ดูดิเกดิ ไม่ชัดเลย เป็นปูนขาวดูขอบเลยนะ คล้ายๆปูนปลาสเตอร์อะแต่น้ำจะมีน้ำหนักกว่า แต่ปูนปลาสเตอร์จะเบาเลยนะ ไม่น่าใช้ปูนปลาสเตอร์นะน่าจะเป็นปูนแบบทำอะไรสักอย่างแหละ มีน้ำหนักอยู่น้ำหนักคล้ายกันเลยพอกันเลย นี่ โอเคนะวันนี้ มีงอกนะมีงอก จำให้มันนะ โอเค พระที่มีทุกบาท บางบ้านก็ไม่มีนะ ไม่ใช่ว่าจะมีทุกบ้าน แต่หลายบ้านก็มีอยู่แหละ นี่ดูตรงนี้องค์เก๊เหมือนกัน วันนี้มีอะไรมากครับนำชมพระเก๊ ตาแผ่นดินหรือใครๆเรียกสมเด็จเผ่านั่นแหละ สมเด็จเผ่าศรียานนท์ ใครไม่เล่นก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ว่ากัน เริ่มมีราคาขึ้นมาแล้วพันกลางแล้วพันกลาง ใครเจอก็เก็บสะสมได้ครับ มีหลายพิมพ์นะพิมพ์หายากนี่ก็แพงหน่อยนะ นี่เก๊นะ อันนี้น่าจะเก๊ลาซาด้าอยู่แหละผมซื้อมานานละ ซื้อมาทำคลิปแรกๆเลย น่าจะเก๊ลาซาด้าเขาเปิดแฟลชหน่อยลืม ไงดูดิดูผิวดิ มีลาซาด้านะเก๊ลาซาด้าองค์ละ100 กว่าบาทหรือไงเนี่ย เห็นไหม ผิวสวยปะ แต่ผิวยังใหม่ไหมดูจะเป็นผ้าใหม่อ่ะ แล้วขนาดก็ต่างกันด้วย ดู ขนาดให้ดูขนาด เล็ก เล็กกว่าเห็นไหม เล็กกว่าเยอะเลย ดูด้านข้าง เหลี่ยมเลยดูเป็นเหลี่ยมเลยไหม พระโรงงานจะเหลี่ยมอย่างเงี้ยแหละ อันนี้จะไม่แน่นอนเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูอีกทีพระเหลี่ยมนะ ดูหลัง สวยไหมสวยไหม ผิวสวยดีนะ แต่ใหม่เก๊เลียนแบบนี่องค์นึงอ่ะให้ดูไปเลยทีเดียว อันนี้เนื้อขาวนะนี่ มวลสารเพียบเลย เล็กเหมือนกันเห็นไหม นะ หลายลักษณะ ตอนนี้ เริ่มมีราคาไง เก๊เริ่มระบาดเนี่ยเก๊3 องค์เลย วางให้ดีนะ ใครที่ยังไม่เคยมีนะทรงองค์นี้หลงแน่ๆ อันนี้น่าจะเก๊มานานแล้วแหละ เพราะลักษณะนี้แบบสมบุกสมบันผมซื้อมาพักกองไง ซื้อมา50 บาทมาทำคลิป องค์นี้องค์ละ100เนี่ยสั่งลาซาด้ามาเนี่ย แหมกว่าจะได้แต่คลิปนี่ลงทุนนะ ผมไม่ได้มีรายได้จากทำคลิปนะ ไม่ได้เป็นนักขายด้วย นักสะสม ซื้อมาทำคลิปว่างั้น ให้ดูกัน ออกครับเก๊ออกไป นี่เดี๋ยวให้ข้างๆดูทีบางเฉียบเลย เนื้อแบบ ปูนอะ ปูนอะไรสักอย่าง โอเค แท้กันต่อ ให้ดูด้านข้าง อันนี้เนื้อเดียวกันนะ ให้ดูด้านข้างเนื้อเดียวกันให้ดูด้านหน้ากัน มีขอบมีเส้นแบ่งแม่พิมพ์ พร้อมสับ ผมก็ได้มาทีละองค์นะไม่ได้มาทีเดียว มาดูลักษณะเห็นไหม ผอมบางแล้วแต่ จะมีความเป็นธรรมชาติของพระทำมือมากกว่า25 2459แบตจะหมดขอโทษที เหลือ15ทียังขอทันอยู่ ปี95อ่ะงั้น มีทำหลายวาระนะเห็นอาจารย์โอ๊ตเขาว่า3 หรือ 4 วาระเนี่ยตั้งแต่2495ลงมา วาระไหนผมจำไม่ได้แล้วล่ะ ดูว่าด้วยความเก่าแล้วกันอันนี้ดูเก่าเห็นไหมลอกหมดแล้ว อันนี้จะดูแบบน่าจะเป็นคนวาระนะคนละเนื้อ แต่ผมก็ยังไม่มั่นใจนะว่าเป็นวาระไหน เก็บสะสมกันได้ครับผมไม่เก๊หรอก ผมเคยเห็นมาตอน30 ปีแล้วตอนผมยังไปวัยรุ่นอยู่ ผมก็ดูว่ามันเก่าดีนะตอนก่อนยังไม่เก่งหรอกแต่ก็เริ่มสะสมอ่ะ เอ๊ะทำไมตีเก๊ผมก็สงสัยนะ แหม เสียดายให้เพื่อนไปแล้วองค์นั้น จริงๆแล้วไม่เก๊ไป โอ้ 10% อย่างรวดเร็วครับผม แบตเตอรี่ผมไม่ค่อยดีแล้ว พอทำคลิปทีไรเปิดแฟลชเปิดอะไรก็เริ่มหวบหวบ โอเคครับผม พอทำเนาวันนี้เอาพอท้วมๆ การนำชม สะสมได้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ ผมซื้อมาไม่แพงนะผมจะบอกให้ ผมเจอผมก็เก็บหมดแหละ